ประสบความสำเร็จไปอย่างล้นหลาม เมื่อจังหวัด Chiang Mai ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด Chiang Mai WWF ประเทศไทย และสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมด้วยอุทยานการค้ากาดสวนแก้ว จัดงานปิดไฟ 1 ชั่วโมงให้โลกพัก 60 Earth Hour Chiang Mai 2012 ณ ลานด้านหน้าอุทยานการค้ากาดสวนแก้ว งานนี้ได้รับเกียรติจากคุณชูชาติกีฬาแปง รองผู้ว่าราชการจังหวัด Chiang Mai เป็นประธานเปิดงาน
ผม ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัด Chiang Mai ให้ มาทำหน้าที่ เป็นประธานเปิดงานปิดไฟ1 ชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อน เพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับปัญหาภาวะโลกร้อน ที่ส่งผลกระทบ ต่อสังคมโลก
โดยไฮไลท์ของงานคือการนับถอยหลังปิดไฟพร้อมกัน 138 ประเทศ 5,251 เมืองทั่วโลก เป็นเวลา 1 ชั่วโมง ตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ครบ1 ชั่วโมงของการช่วยกันปิดไฟ คุณกฤษณุผู้ประเสริฐ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัด Chiang Mai ได้รายงานถึงผลการช่วยกันปิดไฟในครั้งนี้ว่า เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะปีนี้มีชาว Chiang Mai พร้อมใจกันร่วมโครงการปิดไฟมากขึ้น ทำให้สามารถลดพลังงานได้มากกว่าปีที่แล้วเกือบเท่าตัว จากลดได้ 7.4 เมกะวัตต์ เมื่อปีที่แล้ว มาปีนี้สามารถลดได้มากถึง 15.3 เมกะวัตต์ คิดเป็นเงินถึง 51,000 บาท และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 8,369.10 กิโลกรัม สำหรับโครงการปิดไฟ 1 ชั่วโมงให้โลกพักในปี 2012 นี้ อยู่ภายใต้แคมเปญ I will if you will เธอกล้าท้า ฉันกล้าให้ จึงเป็นการรณรงค์ที่เป็นการท้าทายคำสัญญาที่จะทำเพื่อให้โลกได้พักสักงีบในเวลาเดียวกันก็เป็นการกระตุ้นเตือนและเป็นนกลไกให้ประชาชน ห้างร้าน บริษัทต่างๆ รวมถึงองค์กรทุกภาคส่วน ให้คำมั่นสัญญาในการเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง เพื่อมีส่วนช่วยในการปกป้องโลก
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้มาร่วมงานช่วยกันรณรงค์ปิดไฟให้โลกพักนะคะค่ะ อย่างเช่นถ้าเปิดแอร์นะคะ แล้วก็ปิดแอร์ก่อนออกจากห้องประมาณ1 ชั่วโมงอะค่ะ
อยากจะเชิญชวนนะครับ ทางกาดสวนแก้วนะครับ มาเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ เพื่อจะได้สวมบทบาทในการเป็น หน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งในการอนุรักษ์ทางด้านพลังงาน